โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน ใกล้เวลาทุกขณะแล้วนะครับ จะมีคนหน้ามั่นให้เหลืออีกกี่วันเนาะนะครับ FC ทุกท่าน ถึงนางจะทำหน้ามึนหรือหน้ามั่นใดๆ ก็ตามนะครับ ในที่สุดมันก็จะหนีพ้นจากความถูกต้องไม่ได้นะครับ FC ทุกท่าน ที่ดินก็ขายให้บอสบิ๊กไปแล้วนะครับ สมบัติโคตรเหง้าถูกเปลี่ยนมือผู้ครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ครบบริบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ครบถ้วนเลย ถึงแม้ว่านางจะมาอ้างข้างๆ คูๆ ว่าบ้านตัวบ้านไม่ได้ขายให้ก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าบ้านเก่านางอ้างว่าไม่ได้ขายนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามมันก็อยู่ในที่ดินของคนอื่นอยู่ดีนะครับ FC ทุกท่าน หากศาลตัดสินว่าบ้านเป็นบ้านของเธอ เธอก็ต้องได้ย้ายบ้านออกจากที่ดินของคนอื่นอยู่ดีนะครับ สิ่งที่จะได้รับนั่นก็คือเศษปูนกับค่าใช้จ่ายในการจ้างเขามารื้อถอนนะครับ FC ทุกท่าน อยากได้ที่ดินฟรีคงไม่มีในโลกนะครับ ไม่มีใครจะให้กันง่ายๆ นะครับ FC ทุกท่าน มันต้องซื้อคืนนะครับ ถึงจะได้สมปรารถนา ถ้าไม่ซื้อคืนนะครับ คงได้แต่เศษปูน <laughs> แต่ที่ผมได้ติดตามข่าวเรื่องนี้มานะครับ FC ทุกท่าน ไม่รู้ว่าจะเท็จจริงแค่ไหนนะครับ ตามที่ผมรู้มาว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับ ที่หมอลำไปถ่ายรูปกับลิเกนั่นแหละครับ ได้ข่าวว่ามันติดจำนองไว้นะครับ แล้วก็บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเป็นผู้ไปไถ่ถอนออกมานะครับ แล้วตอนหลังมีการเซ็นเปลี่ยนชื่อ